สวัสดีค่ะหนู เอ่อ หนูอะไรนะ หนู เอ่อ คนละทีอ่ะ <laughs> นี่ของหนูมาแล้ว ต้นไม้ที่ส่งมาให้คุณครูอ่ะ คุณครูได้รับแล้ว นี่ไง นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ ว่า เอ่อ หน้าตาเป็นยังไง นะคะ จะเฉาจะตายไหม เร็วนะ นี่วันอังคารมาแล้ว คุณครูก็นึกว่า เออ จะมา จะมาสักวันพุธวันพฤหัสอะสงสัย เหี่ยวแน่ๆเลย นะคะ โอ้ แพ็คมาอย่างดีเลย นะคะ ดีใจนะเนี่ย ดีใจที่ได้ของ นะคะ คุณครูสั่ง เอ่อ อะไรล่ะ บอนสีเขานั่นแหละ ลืมชื่อแล้วนะเนี่ย ของช่องคนละทีอะค่ะ บอนสีของช่องคนละที นะคะ จากบุรีรัมย์ใช่ไหมเนี่ย ของจากบุรีรัมย์ โอ้ย แกะยังไงอะ จะไปโดนต้นมันไหมเนี่ย เสียงดู ครูลองเสี่ยงสั่งของทางออนไลน์ดูว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เอ่อ เอ่อ ช่องคนละที อืม ของหนูนี่เป็นนับว่าโชคดีนะ เป็นช่องแรกที่คุณครูตัดสินใจสั่งซื้อนะ หนูเป็นคนแรกเลยนะ คนอื่นนี่ครูก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ หนูว่าเป็นคนแรกเลยที่คุณครูตัดสินใจซื้อนะคะ อืม แพ็คเหนียวแน่นดีมากเลยลูกเนี่ย <laughs> เหนียวแน่นดีจังเลย ให้คุณครูจะลง YouTube เห็นไหมเนี่ย ลง YouTube เนาะ <laughs> ลง YouTube โชว์ใน YouTube เลยนะคะ เจ้าของช่องก็ดูด้วยนะคะ ช่องหนูคนละที หนูดูด้วยนะลูก ของที่หนูส่งมา เจ้าจักรพรรดิเหรอ หนูเขียนชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิ บอนเจ้าจักรพรรดินะคะ การแพ็คส่งเขา นี่ นี่นี่เขาแพ็คส่งกันอย่างนี้เลย ครูก็นึกไม่ออกนะ นึกภาพไม่ออกเขาจะแพ็คส่งยังไง ดูสิต้นใหญ่ไหม ตื่นเต้นตื่นเต้น ครูน้ำใจตื่นเต้นเนี่ย ทำเป็นเล่นไปครูตื่นเต้นนะ เต้นตื่นเต้น ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยสั่งแบบนี้เลยในชีวิต นี่เป็น the first time the first time in my life ที่คุณครูสั่งซื้อต้นไม้ทางออนไลน์ นะคะ ไม่เคยทำเลยในชีวิตคุณครูให้ตายสิ นี่เป็นครั้งแรกนะ มันตื่นเต้นถ้าไม่มีเลย นี่ค่ะ เจ้าจักรพรรดิ เดี๋ยวตอนเย็นคุณครูจะลงกระถาง นะคะ แล้วจะถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนลงกระถาง นี่นะคะ คุณครูได้รับแล้วนะคะ นะคะ หนูคนละที คุณครูได้รับแล้ว สดด้วยลูกสด นี่ สดสดสด นึกว่าจะเหี่ยวตายซะแล้ว ดีจังเลย สดอยู่ นี่ไง สดอยู่เลยค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ส่ง มาโดยไม่บอบช้ำ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวัง ดีมากเลยหนูแพ็ค packing ได้ดีมากเลย โอ้โหใบยังสดอยู่เลยเนี่ย นี่ใบแข็งปักเลย <laughs> สุดยอด สุดยอด อย่างนี้เราก็เป็นลูกค้ากันได้นานแล้วนะเนี่ย ช่องไหนสนใจ ก็แวะมาทักทายช่องเอ่อ Namjai Permsub ได้นะจ๊ะ มีอะไรสวยๆดีๆก็ บอกกันบ้างนะ ถ้า สนใจก็จะสั่งซื้อนะ เนี่ยสั่งซื้อช่องของน้องคนละทีแล้ว สี่ร้อยนะเนี่ย สี่ร้อย ค่าส่งอีกหกสิบ สี่ร้อยหกสิบ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ เอ่อ ตอนต้นรายการลืมสวัสดีนะ ความ ตื่นเต้นนะ สวัสดีแล้วก็กล่าวลาเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูได้ต้นไม้แล้วเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวเย็นนี้จะปลูกให้ให้หายร้อนก่อน แล้วก็จะปลูกแล้วก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะ เออ ว่าคุณครูปลูกเป็นไม่เป็น เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวรู้ หมู่หรือจ่าเดี๋ยวรู้เย็นนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ See you again บ๊ายบายค่ะ